ขอคืน
ครับ
ค่ะ
อ๋อจุดเมื่อคืนแสดงว่าแม่เด็กก็มา
มาทุกจุดเลยน้องทำดีมากเมื่อคืนบอกตรงว่าน้องทำดีจริงๆทำตั้งแต่จุดเริ่มต้นแห่งการเสียชีวิตเลย
ครับ
น้องทำน่ารักครับ คือน้องให้ความร่วมมือตลอด
อ๋อ
แล้วด้วยอารมณ์เต็มที่ แต่ว่าน้องบอกว่า อาจารย์หนูไม่ไหวตั้งแต่เข้ามาแล้วคือสั่นเกร็งเหมือนคนจะช็อก
อืม
แต่ก็ทำพิธีจนเสร็จ
ครับ
ครับ
โอเคครับ
เสร็จประมาณ
จะ5 ทุ่มแล้วมั้งเมื่อคืนเกือบ5
5ทุ่มเหรอ
โอ้โห
ทุ่ม
อาจารย์ก็เลยไปส่งที่บ้าน
ถ้า
ก็ ทีมเจ้าหน้าที่ที่ดูแลครับเขาไปส่งผมพักก่อน เพราะว่าพอเมื่อวานลุยโคลนเข้าไปเนี่ย
วินวินหรือว่าไอ้พมอ๋อวินวิน
วินวินครับ ลุยโคลนเข้าไปก็ลึกเท่านี้
ใช่เป็นโคลนใหม่ด้วย
ใช่โคลนใหม่บาดขาด้วยอีกต่างหาก
เออเศษพวกเศษอะไรนะครับอาจารย์
มันเป็นเหมือนเศษไม้เศษอะไรเศษ เศษ ที่ตกอยู่ใต้น้ำอะครับทั้งหมดอะ
นะครับ สรุปอีกครั้งนะครับเมื่อคืนช่วงประมาณที่อาจารย์มาทำ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเกาะติดสถานการณ์เนาะลุ้นนะคะ
พิธีนะครับ แม่เด็ก ได้มาร่วมพิธีด้วยนะครับ
อาจารย์จะลงเองนะคะวันนี้
แม่มาคนเดียวเหรอครับหรือตามมาด้วย
แม่เขาเต็มใจมาคนเดียวเลยครับ
แม่เต็มใจมา
เมื่อคืนก็
ใช่แม่ก็เต็มใจ
มี
บ้านหนูเยอะเลยเขาฝากบอกอย่างเงี้ยบอกว่าหนูไม่
อื ม
อืม
เป็นใครใครก็ไม่คิดหรอกแกบอกแบบนี้
ครับผม
กับอาจารย์
เพียงแค่แกไม่รู้แค่นั้นเองว่า
มาลุ้นกัน
จริงๆแล้วแกควรจะทำยังไง
ครับ
อาจจะตื่นกันอกเนาะหรือว่ายังไงตกใจด้วย
คือ ตกใจไม่เคยคิดว่าจะ หนึ่งไม่ได้คิดว่าจะมีลูกไม่พอลูก พลาดขึ้นมาก็ไม่รู้ว่าจะดูแลยังไงต่อ แล้วคราวนี้มันหนักไปกว่านั้นคือไอการดูแลไม่เท่าไหร่ พอลูกเสียชีวิตแล้วหนูทำไม่เป็นหนูทำไม่ถูกอะไรประมาณนี้ครับ
ครับผม
ค่ะ
พอมุดก็มาถึงตรงนี้ได้ก็ กลัวบ้านฝั่งเนี้ยจะเปิดประตูเข้ามาเห็น เสร็จแล้วก็โยนลงมาเลย
คือเดินเนี่ยน้องเดินฝั่งนู้นอยู่แล้วใช่ไหมอาจารย์
เดินฝั่งนู้นครับเลาะเข้ามาเลย
อ๋อ
เลาะหญ้าเข้ามาก็เลยถามว่าอุ้มยังไงก็อุ้มพาดบ่าอย่างที่รู้สึกนั่นแหละคืออุ้มพาดบ่าแล้วก็มือแหวกเข้ามา แหวกแหวกแหวกเข้ามา แหวกเข้ามาจนใจจริงก็คือจะไปสุดนู่น สุดแม่น้ำท่าจีนเนี่ยมันไปไม่ได้
มันรก
มันติดกอไผ่
อ๋อ
น้องบอกแหวกเข้ามามันติดกอไผ่
อืม
แล้วก็กลัวบ้านหลังนี้เห็นด้วยนะ
ใช่เขากลัวบ้านหลังนี้จะเปิดประตูขึ้นมาเห็นไง
อ๋อคือสาเหตุที่ เลือกโยนตรงนี้เนาะ
ก็เลยตัดสินใจโยนตรงนี้
ก็คือว่า
เห็น
กลัวว่าบ้านหลังนี้จะเปิดประตูออกมาเห็นเนาะเห็นอาจารย์เจบอกเมื่อกี้
นะ ว่า ทีแรกคิดว่าจะฝัง
ใช่คือเข้ามาจะฝังแต่น้องมาดูแล้วมันฝังไม่ได้เพราะว่าดินมันแข็งหมดเลย
อืม
คือตัดสินใจจะฝังเพราะว่าน้องรู้ว่าถ้าลงน้ำมันจะต้องลอย สวัสดีครับพี่ไทยสวัสดีครับ
คือตอนแรกตัดสินใจว่าจะฝัง ตั้งใจจะมาฝัง แต่ว่า
จะเตรียม โต๊ะ ทำพิธีของอาจารย์นะฮะ
บริเวณตรงนี้ดินแข็งนะครับ น้องก็เลยขุดไม่ได้นะ
เตรียมนะคะตั้งเนาะทำพิธีนะคะ เพื่อที่จะรอรับน้องนะคะ
จะทำพิธีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
อาจารย์เจก็เตรียมทำพิธีอีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะ
ตัว
ขอให้เจอนะคะ
สาวนอน
สาธุค่ะคุณจิราวัฒน์
ไม่จุดอย่างเดียวบนแล้ว เรียบร้อย
รอยตรงนี้
เครื่องบนเยอะมาก ตรงนี้นะหัว1เป็ด2ไก่2เหล้า2ขวดผลไม้9 ที่นี่พวงมาลัย9หลวงปู่
ปูทางเลยอะ
ไก่2เหล้า2นู่นหลังวัดศิลามูลอีกไก่2เหล้า2 3จุดอะบนไว้หมดแล้วเคลียร์ก็คือวันนี้ไม่ลงจุดไหนเลยปุ๊บ ลงแค่ไอหัวกอตรงเนี้ย ช้อนหัวกอขึ้นอะได้บ้านเอว
อืม
ก็คือจบแล้ว ไม่รอหัวแล้ว
ขอให้เจอนะอาจารย์
ไม่คือประเด็นน้องเป็นคนพูดเองเลย
วันนี้เนี่ยหมายถึงว่าอาจารย์จะทำวันนี้ใช่ไหม
ใช่น้องเขาทำพิธีเมื่อวานนี้เสร็จเรียบร้อยเขาก็โยนเสร็จ ก็เชิญน้องขึ้นคราวนี้ปุ๊บ เขาโยนมาตรงกอหญ้าเห็นปะกอหญ้าเปียกอะ เสร็จปุ๊บน้ำตรงเนี้ยมันไม่ได้ตีเข้าเลยมันตีออก มุมนี้มันตีออกพอมันตีออกเสร็จปุ๊บอะ เขา เสร็จปุ๊บผมก็บอกไม่เกินเอวอะไม่เกินเอวก็มีแค่มุมเดียว
ครับ อาจารย์งานที่
ฮะ
งาน
วันนี้ขอไง นี่จะขึ้นบวงสรวงทำไมช่อง8มา
มาสลับกันมาครับอาจารย์
อ๋อ
โอ้โหน้องแปดอีกแล้ว
วันนี้พี่เดียหยุด
ใครพี่เดียหยุดไอ
เดียหยุด
เมื่อวานคุยกับพี่ปัดยันตี 1อะ พี่ปัด
เอียงไหมเอียงไหม
พี่เชษยังไม่มาอีกเหรออาจารย์
ไม่เป็นไรเขานัดกัน10 โมงแต่ผมมาทำพิธีก่อน มาเปิดทางก่อนแล้วเดี๋ยวจะมีทีมของผมที่กรุงเทพมา ลุย เพราะว่าจุดที่น้ำเท่าหัวเข่ามันก็จะมีแค่จุดนี้จุดเดียว
เพราะตอนเนี้ย พี่เชษก็นัด10 โมงก็ลงกันหมด
ลงใช่เราวันนี้เราตีระนาบคือลงสองฝั่ง
ไม่ได้ไม่ได้เหมือนเดิม
เรียงหน้ากระดานเลย
ไม่เรียงหน้ากระดานกลางนะ
เรื่องเยอะ
ฝั่งนู้น3ฝั่งนี้3แล้วก็ไม่เดินอย่างเดียว โกยหอบเข้ามาที่ตัว
โกยก่อนแล้วก็ค่อยเดิน
โกยหอบเข้ามาที่ตัวแล้วค่อยปล่อยขี้โคลนไปข้างหลังโกยหอบเข้ามาที่ตัวแล้วปล่อยขี้โคลนไปข้างหลัง เพราะว่า เท่าที่ดูเมื่อวานน้องสาวอาจารย์กับแม่น้องเองทำพิธีดูกันแล้วว่ามันน่าจะได้
ไพ่เดิม
สะบักล่าง
ไพ่เดิมผมเห็นแล้ว
ไม่ได้คอไม่ได้หัวเพราะว่าทางนี้เขาขอหัวไว้ ฝั่งนู้นเจ้าที่เขาขอเขาบอกหัวถ้าหัวไม่ให้ จะเอาก็เอาแค่ท่อนล่างไปเขาบอกแบบนี้เลย
ผมดูเห็นแต่ไพ่เดิม
ฮะ
เห็นแต่ไพ่เดิม
รู้ได้ไงว่า รู้ได้ไง เห็นได้ยังไงว่าจับไพ่ไม่มีใครรู้เลยนะไปแอบเปิดเกสต์เฮาส์จับไพ่เลยนะ
ติดตามดูนะดูนะ
เออรู้ดียิ่งกว่าคนอยู่ในเหตุการณ์อีกอะ
เย็ดมึงนี่
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไอ้ณเดชน์เราอ่ะ
ณเดชน์เองรู้ได้ไงวะแสดงว่าไปดูที่ไหนมา วินวิน
มีข้าวอยู่แถวนี้แหละ
อ่า <laughs> ไลฟ์นะเด็ก
ช่องแปดนี่เองอาจารย์
เมื่อวานได้ไปเจอกระต่ายผมป่ะ
ช่องแปดได้ยังไงช่องแปดเมื่อวาน
ได้ไปใน
ก็ผมไปไง
ช่องแปดไม่รู้เกสต์เฮาส์ ช่องแปดไม่รู้เรื่องเพราะว่าเมื่อวาน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไพ่นะ
เอ้ยร้านค้านี่มีแมสขายป่ะฮะ
ฮะ
อีกไพ่นึงที่อาจารย์คุย ที่ช่องแปดอยู่อะ
มีแมสป่ะ
อ๋อ
อย่าเอาไปเว้งได้พกแมสมาไหม
ไม่อันนั้นมันเป็นไพ่ชุดที่ผ
เอาไหมครับนักข่าว
มเสี่ยงทาย
ครับแฟนผม
แต่เมื่อคืนเนี่ยน้องจับไพ่เอง
อ๋อ อุ้ยขอบคุณเลยครับ
ก็ไพ่
ฮะ
ยังเอียงหน่อยเป็นไรไหมอาจารย์ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ใช่หรอกไอ้ประเทศเรา มันไม่น่าไว้ใจ
อย่าพูดไปผู้นำประเทศเข้าโรงพยาบาลอยู่ ผู้นำ
ออก
ไปหาอะไรมา
เอา
ออกนอก
ทับ
ทับดิ
บ้านเนี่ยส่วนใหญ่เราจะพกเม็ดตลอด
เป็นไม้ก็ได้
ผู้นำประเทศเข้าโรงพยาบาลอยู่
เช้ามาวางก็ได้นะอาจารย์เดียว
ดูหินกัน
นี่อาจารย์ก็จะประกอบพิธีอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ทำไปแล้วเมื่อคืนนะฮะ ขอเข้ามาเปิดตา
อาจารย์เจก็เตรียมประกอบพิธีอีกครั้งนะฮะ เพราะเมื่อคืนเนี่ยก็ได้พาแม่น้องนะมาทำพิธีตรงจุดนี้แล้วนะครับ
น้องตอนะฮะ
แต่ว่าแปลกที่สุดคือพอทำพิธีเสร็จนะ พิเชษขึ้นเตียงเลย น้องบอกหนูยกให้เป็นลูกอาจารย์ อาจารย์เจเลยนะ อาจารย์เจทำพิธีอะไรให้หมดเลย ขึ้นเตียงดึงกางเกง
อืม
แต่กลางคืนก่อนนอนบอกว่าพรุ่งนี้พ่อมารับพรุ่งนี้พ่อมารับบอกน้องไปแบบนี้
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะ
ก็
หลังจากทำพิธีเสร็จเมื่อคืนก็เหมือนมีเด็ก
จะไล่จากตรงนี้ไปนะอาจารย์
ใช่ครับ
ตามอาจารย์เจไปที่พักเนาะ แล้วก็ดึงขากางเกงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะอาจารย์เจก็บอกว่า
มาเจอหัวง่าย ครับเจอหัว
เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อมารับพรุ่งนี้พ่อมารับนั่นก็คือวันนี้นั่นเอง
แต่ว่าเรื่องทั้งเรื่องอ่ะ มันไม่ได้เป็นเรื่องแปลกนะถ้าจะเจอตรงเนี้ยเพราะนักประดาน้ำไม่ลงตรงนี้
ใช่
ที่เขาไม่ลงเพราะมันมีโคลน มันดำไม่ได้
เพราะมันมีกิ่งไม้
ลงไปก็ลึกลึกเลยนะอาจารย์
โอเคครับผม
เขาลงที่น้ำที่เขาดำ
สวัสดีครับ